คลิปนี้นะครับเป็นเรื่องราวจากทางรายการท่องเที่ยวยอดนิยมอย่าง Don Wonny in Bangkok ที่ได้มีการนำเสนอตอนพิเศษเอาไว้อย่างน่าสนใจครับ โดยคลิปนี้นะครับจะเป็นการเดินทางออกจากความวุ่นวายของกรุงเทพมหานคร เพื่อมุ่งหน้าสู่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา อดีตราชธานีอันรุ่งเรืองของสยามประเทศ ที่เต็มไปด้วยมนต์เสน่ห์แห่งประวัติศาสตร์และวัฒนธรรมครับ โดยในตอนนี้นะครับพิธีกรหลักของรายการไม่ได้เดินทางมาเพียงลำพังนะ แต่เขาได้เชิญแขกรับเชิญพิเศษ ซึ่งเป็นนักแสดงหนุ่มชาวเกาหลีใต้อย่างคุณควันโดกยุน ผู้ซึ่งกำลังทำงานและพำนักอยู่ในประเทศไทย มาร่วมออกเดินทางสำรวจและลิ้มลองรสชาติอาหารท้องถิ่นที่ขึ้นชื่อของอยุธยาครับ การเดินทางครั้งนี้จึงเปรียบเสมือนการผสมผสานมุมมองของชาวต่างชาติสองคน ที่ได้มาสัมผัสกับแก่นแท้ของเมืองไทย ผ่านอาหารในเมืองประวัติศาสตร์แห่งนี้ครับ คลิปวิดีโอนะครับได้เริ่มต้นขึ้นโดยพิธีกรได้เกริ่นนำเรื่องราวด้วยการให้ข้อมูลทางประวัติศาสตร์ที่น่าสนใจว่า ก่อนที่กรุงเทพมหานครจะกลายเป็นเมืองหลวงของประเทศไทยอย่างในปัจจุบัน เมื่อประมาณ 170 ปีก่อนหน้านั้น อยุธยาคือศูนย์กลางแห่งอำนาจและความเจริญรุ่งเรืองของอาณาจักรสยาม เขากล่าวด้วยความตื่นเต้นครับว่า นี่เป็นสถานที่ที่เขาปรารถนาจะมาเยือนมาเนิ่นนานแล้ว และในที่สุดความฝันนั้นก็เป็นจริง เมื่อแนะนำแขกรับเชิญคุณควันดกยุน ซึ่งทักทายผู้ชมเป็นภาษาไทยอย่างเป็นกันเองว่า สวัสดีครับ และเล่าว่าเขากำลังทำงานอยู่ในประเทศไทย บรรยากาศการพูดคุยในช่วงแรกยังคงเป็นทางการอยู่เล็กน้อย ทั้งสองจึงตกลงกันที่จะปรับเปลี่ยนมาใช้ภาษาที่เป็นกันเองมากขึ้นครับ เพื่อให้การเดินทางและให้มีการสนทนาเป็นไปอย่างราบรื่นและสนุกสนาน เมื่อพิธีกรถามถึงประสบการณ์การมาเยือนอยุธยา คุณควันดกยุนตอบว่านี่คือครั้งแรกของผมครับ และขณะที่ทั้งสองหันไปชื่นชมทัศนียภาพรอบตัว คุณควันดกยุนถึงกับเอ่ยปากชมว่า โอ้ สวยงามมากครับ ซึ่งพิธีกรได้เสริมว่าทัศนียภาพและสถาปัตยกรรมเช่นนี้เป็นสิ่งที่หาชมได้ยากแล้วในกรุงเทพ หลังจากที่กำลังคุยกันอยู่นั้นนะครับเวลาประมาณ8โมงครึ่งท้องของทั้งสองก็เริ่มร้อง พิธีกรจึงได้เริ่มต้นภารกิจแรกของวันด้วยการพาทุกคนไปลิ้มลองหนึ่งในอาหารจานเด็ดที่เมื่อมาถึงอยุธยาแล้วจะพลาดไม่ได้โดยเด็ดขาดนั่นก็คือก๋วยเตี๋ยวเรือครับ สำหรับจุดหมายแรกของพวกเขาในวันนี้นะครับคือร้านก๋วยเตี๋ยวเรือรสโจ๊ะป้าไว้ ซึ่งพิธีกรอธิบายว่าเป็นร้านเด็ดที่คนท้องถิ่นนิยมมารับประทานกันเป็นจำนวนมาก บรรยากาศของร้านเต็มไปด้วยความคึกคักและเรียบง่าย และที่นี่นะ เราจะได้เห็นวิถีชีวิตของคนในพื้นที่ได้อย่างแท้จริงครับ ทั้งสองไม่รอช้าสั่งก๋วยเตี๋ยวเรือมาลองชิมถึง 3 แบบครับ ได้แก่ก๋วยเตี๋ยวเนื้อหมูก๋วยเตี๋ยวเนื้อวัว และก๋วยเตี๋ยวไก่เพื่อให้ได้สัมผัสรสชาติที่หลากหลายอย่างเต็มที่ครับ และเพียงไม่นานก๋วยเตี๋ยวชามเล็กน่ารับประทานก็ถูกนำมาเสิร์ฟตรงหน้าคำถามแรกที่คุณควันดกยุนสงสัยคือเรื่องของราคาครับ พิธีกรจึงได้หันไปสอบถามแม่ค้าด้านข้างและได้รับคำตอบที่ทำให้ทั้งสองต้องตกตะลึง แม่ค้าบอกว่าชามละ20 บาทค่ะ ราคานี้ถือว่าถูกอย่างไม่น่าเชื่อเมื่อเทียบกับค่าครองชีพในเกาหลีใต้ ซึ่งพิธีกรเปรียบเทียบให้เห็นภาพว่ามีมูลค่าเพียงประมาณ 800 วอนเท่านั้น แล้วนอกจากนี้นะครับพิธีกรผู้มีประสบการณ์ได้ให้ความคิดเห็นว่า รสชาติของก๋วยเตี๋ยวเรือที่นี่มีความแตกต่างจากที่เคยลิ้มลองในกรุงเทพอย่างชัดเจน เขาสัมผัสได้ถึงกลิ่นที่หอมเป็นเอกลักษณ์ และน้ำซุปที่มีความเข้มข้นกลมกล่อมเป็นพิเศษ ระหว่างที่กำลังเพลิดเพลินกับรสชาติ พิธีกรได้สร้างความประหลาดใจให้กับแขกรับเชิญด้วยการถามว่า คุณรู้ไหมว่าสิ่งที่คุณกำลังกินเข้าไปคืออะไร ก่อนจะเฉลยว่า ส่วนประกอบสำคัญที่ทำให้น้ำซุปมีสีเข้มข้นและรสชาติเป็นเอกลักษณ์นั้นคือ เลือด แม้ว่าคุณควันดกยุนจะมีสีหน้าอึ้งไปชั่วครู่นะครับ เพราะไม่เคยรับประทานเลือดมาก่อน แต่เขาก็ไม่ได้แสดงท่าทีรังเกียจแต่อย่างใด และยังคงรับประทานต่อไป และในเวลาต่อมานะครับ พิธีกรได้เน้นย้ำถึงความพิเศษของก๋วยเตี๋ยวเรือในย่านนี้ว่า หากเดินทางไปรับประทานร้านอื่นที่อยู่ห่างออกไป รสชาติก็จะเปลี่ยนแปลงไปไม่เหมือนกับรสชาติดั้งเดิมที่เป็นเอกลักษณ์ของที่นี่ ความอร่อยเกินห้ามใจทำให้ที่สั่งมาเพียง 3 ชามในตอนแรกครับ พวกเขาสั่งเพิ่มจนกระทั่งรับประทานไปทั้งหมดรวมกันถึง 7 ชาม เมื่อถึงเวลาชำระเงินยอดรวมทั้งหมดเพียง 150 บาท หรือคิดเป็นเงินเกาหลีประมาณ 6,300 วอนเท่านั้นครับ ซึ่งเป็นราคาที่คุ้มค่าอย่างยิ่งสำหรับรสชาติที่น่าประทับใจ และหลังจากอิ่มอร่อยกับของคาวแล้ว ก็ถึงเวลาของหวานครับ พิธีกรได้แนะนำขนมไทยโบราณอันเลื่องชื่อของอยุธยานั่นก็คือ โรตีสายไหม และได้พาคุณควันดกยุนไปยังร้านอาบีดิน ประนอม แสงอรุณ ซึ่งเป็นร้านโรตีสายไหมชื่อดังในย่านนั้นครับ ความพิเศษของการมาเยือนร้านนี้ไม่ได้หยุดแค่การซื้อรับประทานเท่านั้นนะครับ แต่พิธีกรได้พาเข้าไปชมกระบวนการทำอย่างใกล้ชิด เมื่อเข้ามาในร้านครับ ทั้งสองได้พบกับขั้นตอนการทำโรตีสายไหมที่น่าทึ่ง ตั้งแต่การเคี่ยวน้ำตาลด้วยความร้อนสูง ไปจนถึงขั้นตอนการยืดเส้น ที่ต้องใช้ทั้งแรงและทักษะเฉพาะตัว พิธีกรและคุณควันดกหยุนได้ลองเข้าไปมีส่วนร่วมในการยืดแป้งน้ำตาลเพื่อทำเป็นเส้นสายไหมด้วย แต่ทั้งสองก็ไม่สามารถยืดเส้นให้ออกมาเป็นสายไหมที่สวยงามได้เลยครับ ซึ่งแสดงให้เห็นว่านี่คือศิลปะที่ต้องอาศัยความชำนาญและประสบการณ์อย่างแท้จริง แล้วนอกจากนี้นะครับ ผู้เชี่ยวชาญของทางร้านก็มาแสดงฝีมือยืดเส้นให้ดูเป็นขวัญตา ซึ่งสามารถยืดออกไปได้สุดแขนอย่างน่าอัศจรรย์ นั่นจึงสร้างความประทับใจให้กับทั้งสองคนเป็นอย่างมากครับ และหลังจากชมกรรมวิธีการทำอย่างเพลิดเพลิน พวกเขาก็ได้สั่งโรตีสายไหมมาชุดหนึ่งในราคาเพียง 50 บาท หรือคิดเป็นเงินเกาหลีประมาณ 2,100 วอนเท่านั้น พิธีกรยอมรับครับว่านี่เป็นครั้งแรกของเขาเช่นกันที่จะได้ลิ้มลองโรตีสายไหมแบบสดๆ เช่นนี้ เมื่อคำแรกเข้าปากทั้งสองต่างพูดออกมาเป็นเสียงเดียวกันว่า อร่อยมาก รสชาติมีความหวานกำลังดีเคี้ยวกรุบกรอบ และมีความกลมกล่อมอยู่ในปาก คุณควันดกยุนเปรียบเทียบรสชาติว่ามีความคล้ายคลึงกับชาข้าวบาเล่ในเกาหลี เขายังให้ข้อสังเกตอีกว่า หากรับประทานเฉพาะตัวเส้นสายไหมเพียงอย่างเดียวจะมีความหวานไม่มากนะครับ แต่เมื่อนำมาห่อด้วยแป้งโรตีแล้วรับประทานคู่กัน จะได้รสชาติที่อร่อยลงตัวและเข้ากันได้เป็นอย่างดีครับ แล้วนอกจากนี้นะครับทางพิธีกรได้ให้ข้อมูลเพิ่มเติมที่น่าสนใจว่า ร้านอาบิดินประนอมแสงอรุณแห่งนี้ ได้รับการยอมรับจากมิชลินไกด์ถึง 4 ปีซ้อนเลยนะ ตั้งแต่ปี 2022 จนถึงปี 2025 ซึ่งเป็นเครื่องการันตีถึงคุณภาพและรสชาติที่ไม่ธรรมดาครับ เขาจึงอยากเชิญชวนให้ผู้ชมทุกคนที่มาเยือนอยุธยา ต้องแวะมาลิ้มลองโรตีสายไหมที่ร้านนี้ให้ได้เพื่อสัมผัสกับรสชาติที่อันเป็นเอกลักษณ์และชมกระบวนการผลิตที่น่าตื่นตาตื่นใจ และในเวลาต่อมาครับ ทั้งสองคนก็ได้มีการเดินทางกันต่อไป ที่ร้านศาลา ร้านอาหารที่ตั้งอยู่ริมแม่น้ำบรรยากาศงดงามและเงียบสงบมากครับ เมื่อมาถึงพิธีกรได้ให้ความรู้ทางภูมิศาสตร์ โดยชี้ให้เห็นแม่น้ำที่ไหลผ่านหน้าร้าน และอธิบายว่านี่คือแม่น้ำอโยธยา ซึ่งเป็นสาขาที่เชื่อมต่อกับแม่น้ำเจ้าพระยาที่ไหลผ่านกรุงเทพ การได้มานั่งรับประทานอาหารในบรรยากาศเช่นนี้ถือเป็นประสบการณ์ที่พิเศษอย่างยิ่งครับ และหลังจากนั่งรอไม่นานอาหารชุดใหญ่ก็ถูกนำมาเสิร์ฟ พิธีกรเรียกเมนูเหล่านี้ว่า ข้าวแช่ ซึ่งหมายถึงการรับประทานข้าวอยู่ข้างแม่น้ำแต่สิ่งที่น่าสนใจยิ่งกว่าคือประวัติศาสตร์ที่ซ่อนอยู่ในอาหารจานนี้ครับ เขาอธิบายให้คุณควันดกยุนฟังว่า ในสมัยโบราณอาหารที่มีส่วนประกอบของน้ำแข็ง ถือเป็นอาหารชั้นสูง มีไว้สำหรับชนชั้นสูงหรือราชวงศ์เท่านั้นที่สามารถรับประทานได้ ดังนั้นอาหารที่อยู่ตรงหน้าพวกเขาในขณะนี้จึงเปรียบเสมือนอาหารชาววังชั้นดีนั่นเองครับ แล้วนอกจากนี้นะครับ พิธีกรของเราก็ได้สาธิตวิธีการรับประทานที่ถูกต้อง โดยเริ่มจากการตักข้าวสวยมาวางไว้บนจานของตนเองก่อน จากนั้นจึงค่อยตักกับข้าวต่างๆ มาวางไว้บนข้าวแล้วจึงรับประทาน ซึ่งในตอนแรกคุณควันรกยุนเผลอตักกับข้าวเข้าปากโดยตรงด้วยความไม่คุ้นเคย ก่อนที่พิธีกรจะแนะนำอย่างเป็นกันเอง เมื่อได้ลิ้มลองคำแรกทั้งสองก็รู้สึกประทับใจในรสชาติที่เรียบง่ายแต่อร่อยล้ำลึก ว้าว อร่อยมาก นี่คือคำพูดที่ออกมาพร้อมกัน พิธีกรกล่าวว่า อาหารที่เรากินอยู่เนี่ยไม่ได้เร้าใจอย่างที่เราคิดนะ แต่มีความเรียบง่ายและอร่อยมากไม่มีที่ติเลย หวาน เค็ม มัน และเผ็ด การได้ทราบถึงเรื่องราวความเป็นมาและวิธีการรับประทานที่ถูกต้องทำให้พวกเขาสามารถเพลิดเพลินกับมื้ออาหารได้มากยิ่งขึ้นครับ ประกอบกับทิวทัศน์ริมแม่น้ำอันงดงามที่อยู่เบื้องหลังทำให้มื้อนี้เป็นมื้อที่น่าจดจำอย่างแท้จริงครับ และในระหว่างที่เพลิดเพลินกับอาหารมื้อสุดท้ายครับ พิธีกรได้ชวนคุณควอนโดกยุน พูดคุยถึงประสบการณ์การใช้ชีวิตในประเทศไทย ซึ่งคุณควอนโดกยุนเล่าว่าเขาอยู่ที่นี่มาเป็นเวลา1 ปีแล้ว และรู้สึกว่าคนไทยเป็นคนมีน้ำใจ ซึ่งแตกต่างจากวิถีชีวิตในเกาหลีใต้ที่ค่อนข้างเร่งรีบและรวดเร็ว ในขณะที่คนไทยจะใช้ชีวิตในจังหวะที่ช้ากว่า สบายๆและเป็นกันเองครับ ซึ่งหลังจากที่อยู่ที่นี่มา1 ปี เขาก็เริ่มปรับตัวเข้ากับวิถีชีวิตแบบนี้ได้ และรู้สึกชื่นชอบมัน เมื่อถามถึงอุปสรรคด้านภาษา เขายอมรับว่าภาษาไทยนั้นยาก โดยเฉพาะในส่วนของการฟัง แต่เขาก็ยังคงพยายามเรียนรู้อยู่เสมอ และนอกจากนี้นะครับคุณควอนโดกยุนได้กล่าวชื่นชมการเลือกสถานที่ของพิธีกรในวันนี้ ว่าสถานที่ที่ทางพิธีกรเลือกมาเนี่ยดีมากเลยครับ ซึ่งเป็นการยืนยันว่าการเดินทางครั้งนี้สร้างความประทับใจให้กับเขาเป็นอย่างมากครับ และแล้วครับเมื่อมาถึงเวลาการชำระเงิน ค่าอาหารทั้งหมดรวมเครื่องดื่มอยู่ที่ 1,253 บาทสำหรับค่าอาหาร ซึ่งแม้ว่าราคาอาจจะดูสูง แต่เมื่อพิจารณาถึงคุณภาพ วัตถุดิบ และเรื่องราวความเป็นมาของอาหารชาววังแล้ว ก็ถือว่าเป็นราคาที่สมเหตุสมผล และคุ้มค่ากับประสบการณ์ที่ได้รับ คลิปวิดีโอจบลงด้วยความรู้สึกอิ่มเอมใจของทั้งพิธีกรและแขกรับเชิญ พวกเขาทั้งสองต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า วันนี้อร่อยมากและสนุกมากครับ การเดินทางสำรวจร้านอาหารเด็ดในอยุธยาของรายการในครั้งนี้นะครับ ไม่เพียงแต่เป็นการแนะนำร้านอาหารอร่อยเท่านั้น แต่ยังเป็นการพาผู้ชมไปสัมผัสกับประวัติศาสตร์ และวิถีชีวิตของผู้คนในอดีตแห่งนี้ผ่านมิติของอาหารได้อย่างลึกซึ้ง ตั้งแต่ก๋วยเตี๋ยวเรือรสเด็ด ในราคาที่จับต้องได้ ไปจนถึงโรตีสายไหม ขนมหวานในตำนานที่ได้รับการยอมรับในระดับสากล และปิดท้ายด้วยมื้ออาหารชาววังอันทรงคุณค่าริมแม่น้ำ ทั้งหมดนี้นะครับได้สร้างภาพลักษณ์ให้กับเมืองอยุธยา ในฐานะเมืองท่องเที่ยวที่ไม่ควรพลาดสำหรับนักชิม และผู้ที่หลงใหลในประวัติศาสตร์ของประเทศไทยครับ